อี พี สองพันสองร้อยแปด คำพิพากษา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คดีหมายเลขดำที่ออ่างหมอม้า สามสิบสองทับ สองพันหกสิบเจ็ด คดีหมายเลขแดงที่ออ่าง หมอม้าหกทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิพากษาวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีระหว่าง คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผู้ร้อง นายสมคิด ผู้ถูกกล่าวหา เรื่อง การแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ผู้ร้องยื่นคำร้อง ขอให้วินิจฉัยว่า ผู้ถูกกล่าวหา ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางกุ้ง อำเภอ ห้วยยอด จังหวัดตรัง วงเล็บครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพ้นจากตำแหน่ง วงเล็บ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาผู้ถูกกล่าวหาได้รับแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางกุ้ง อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง วงเล็บครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐ จงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการ ทรัพย์สิน และหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้อง ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนา ไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สิน หรือหนี้สิน กรณีพ้นจากตำแหน่งวงเล็บครั้งที่หนึ่ง และกรณีเข้ารับตำแหน่งวงเล็บครั้งที่สอง ขอให้พ้นจากตำแหน่งและให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกกล่าวหา กับให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสองอนุหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ผู้ถูกกล่าวหา ให้การรับสารภาพ พิเคราะห์คำร้องประกอบเอกสารท้ายคำร้องและ คำให้การรับสารภาพของผู้ถูกกล่าวหาแล้ว ข้อเท็จจริงฟังได้ว่า ผู้ถูกกล่าวหาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้งอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังวงเล็บครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพ้นจากตำแหน่งวงเล็บครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาผู้ถูกกล่าวหาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางกุ้ง อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังวงเล็บครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ถูกกล่าวหา จึงเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน และหนี้สินและเอกสารประกอบ กรณีเข้ารับตำแหน่ง วงเล็บครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วงเล็บ ครบกำหนดอายุความดำเนินคดีแล้ว กรณี พ้นจากตำแหน่งวงเล็บครั้งที่หนึ่ง ภายใน หกสิบ วัน นับแต่ วันถัดจาก วันพ้นตำแหน่ง ครบกำหนด ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยาย ระยะเวลายื่น ออกไปอีก สามสิบ วัน ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกรณีเข้ารับตำแหน่งวงเล็บครั้งที่สอง ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันถัดจาก วันเข้ารับตำแหน่ง ครบกำหนดภายในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คดีนี้ผู้ร้องบรรยายว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน และหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้อง ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด กรณีพ้นจากตำแหน่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกรณีเข้ารับตำแหน่งภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ร้องมีหนังสือแจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหายื่นบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สินพร้อมเอกสารประกอบให้ถูกต้องครบถ้วน ภายในกำหนด สามสิบ วัน นับแต่ วันที่ได้รับหนังสือแล้ว ผู้ถูกกล่าวหาได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินกรณีพ้นจากตำแหน่ง วงเล็บ ครั้งที่หนึ่งวงเล็บล่วงพ้นกำหนดเวลา สี่ร้อยยี่สิบ วัน และกรณีเข้ารับตำแหน่งวงเล็บครั้งที่สอง วงเล็บ ล่วงพ้นกำหนดเวลา สามร้อยสามสิบหก วัน พฤติการดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจเพิกเฉย ต่อหน้าที่ ที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย และมีเจตนาหลีกเลี่ยงเพื่อ ไม่ให้ผู้ร้องตรวจสอบเป็นการ ละเลยและไม่ใส่ใจต่อหน้าที่ จึงฟังได้ว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบดังกล่าว ผู้ร้องจึงยื่น คำร้องเป็นคดีนี้ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย มิได้มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ผู้ถูกกล่าวหาจึงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นับแต่วันดังกล่าวจนกว่า จะมีคำพิพากษา ปัญหาต้องวินิจฉัยมีว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจ ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้องภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนา ไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สิน หรือหนี้สิน กรณีพ้นจากตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้งอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง วงเล็บครั้งที่หนึ่ง และกรณีเข้ารับตำแหน่งดังกล่าววงเล็บครั้งที่สองหรือไม่เห็นว่า ผู้ถูกกล่าวหาดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้ง จึงเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐ ในตำแหน่ง รอง ผู้บริหารท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราสี่ มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบของตน คู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่อผู้ร้อง กรณีเข้ารับตำแหน่งและกรณี พ้นจากตำแหน่ง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยสอง อนุเก้า และมาตราหนึ่งร้อยห้า ประกอบ ประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเรื่อง กำหนดตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นขององค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง อนุ เก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อผู้ร้องมีหนังสือแจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหายื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบ ทั้งกรณีพ้นจากตำแหน่ง วงเล็บ ครั้งที่หนึ่ง และกรณีเข้ารับตำแหน่ง วงเล็บครั้งที่สอง ให้ถูกต้องครบถ้วน ภายในกำหนด แต่ผู้ถูกกล่าวหายื่นบัญชี แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบ เกินเวลาที่กฎหมาย กำหนด กรณีพ้นจากตำแหน่งวงเล็บครั้งที่หนึ่ง วงเล็บร่วงพ้นกำหนดเวลา สี่ร้อยยี่สิบ วัน และกรณีเข้ารับตำแหน่ง วงเล็บครั้งที่สอง วงเล็บล่วงพ้นกำหนดเวลา สามร้อยสามสิบหก วัน และเป็นเวลาที่ผู้ร้อง ได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ ผู้ถูกกล่าวหาแล้ว แม้ผู้ถูกกล่าวหาจะอ้างเหตุโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การเจ็บป่วยของบุตรชาย ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านและเอกสาร บางส่วนสูญหายมานั้นก็ตาม ก็ไม่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะนำมากล่าวอ้าง เพื่อหักล้างหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายได้ เมื่อผู้ถูกกล่าวหาจงใจเพิกเฉยต่อหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย และมีเจตนาหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ผู้ร้องตรวจสอบเป็นการละเลย และไม่ใส่ใจต่อหน้าที่ มีผลเท่ากับผู้ถูกกล่าวหาไม่ยื่นบัญชี แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อผู้ร้องตามกฎหมาย พฤติการแสดงให้เห็นว่า ผู้ถูกกล่าวหาไม่ใส่ใจต่อหน้าที่อันสำคัญ ตามกฎหมาย ที่จะต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัด เพื่อให้เกิดการตรวจสอบ การใช้อำนาจของเจ้าที่ของรัฐ โดยมีเจตนา ไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินนั้น ประกอบกับ ผู้ถูกกล่าวหาให้การรับสารภาพ จึงรับฟังได้ว่า ผู้ถูกกล่าวหาจงใจ ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้อง ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนา ไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สิน กรณีพ้นจากตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางกุ้งวงเล็บครั้งที่หนึ่ง และกรณีเข้ารับตำแหน่งดังกล่าว วงเล็บครั้งที่สอง มีผลทำให้ผู้ถูกกล่าวหาต้องพ้นจาก ตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้ง นับแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพั ร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยผลของกฎหมาย และถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป ตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสาม และเป็นความผิดฐาน เป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้องภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนา ไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สิน ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย พิพากษาว่า นายสมคิดอ่อนแก้ว ผู้ถูกกล่าวหาจงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้อง และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่า มีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สิน หรือหนี้สิน กรณีพ้นจากตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้งวงเล็บครั้งที่หนึ่ง และกรณีเข้ารับตำแหน่งดังกล่าววงเล็บครั้งที่สอง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสอง อนุหนึ่ง ให้ผู้ถูกกล่าวหาพ้นจากตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกุ้งวงเล็บครั้งที่สอง นับแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยผลของกฎหมาย ให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกกล่าวหาตลอดไป ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสาม และมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด การกระทำของผู้ถูกกล่าวหาเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบเอ็ด จำคุกกระทงละ สอง เดือน และปรับกระทงละ แปดพัน บาท รวม สอง กระทง ผู้ถูกกล่าวหาให้การรับสารภาพ เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกกระทงละ หนึ่ง เดือน และปรับกระทงละ สี่พัน บาท รวม สอง กระทง เป็นจำคุก สอง เดือน และปรับ แปดพัน บาท ไม่ปรากฏว่า ผู้ถูกกล่าวหาเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด หนึ่ง ปี ตามประมวลกฎหมายยามาตรา ห้าสิบหก ไม่ชำระค่าปรับ ให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริต พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด ในกรณีที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประทับฟ้อง ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ให้ผู้ถูกกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่า จะมีคำพิพากษาเว้นแต่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ในกรณีที่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาว่า ผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ให้ผู้ต้องคำพิพากษานั้นพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น และจะเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มีกำหนดเวลาไม่เกินสิบปีด้วยหรือไม่ก็ได้มาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคสอง ผู้ใด ถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไม่ว่าในกรณีใด ผู้นั้น ไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสมัครรับเลือกเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตลอดไป และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆพระราชบัญญัติประกอบ รัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ เมื่อปรากฏว่า ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการปปช. ผู้ใด จงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สิน หรือจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบและมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนา ไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินนั้น ให้คณะกรรมการปปช. กรรมการหรือ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้นั้นทราบ และกำหนดระยะเวลาตามสมควรที่ผู้นั้น จะ มาชี้แจงข้อกล่าวหา ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ คณะกรรมการปปช. กำหนด แล้วนำเสนอคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณาต่อไป มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคสอง กรณีตามวรรคหนึ่ง หากคณะกรรมการปปช.มีมติว่าผู้ใดจงใจ ไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน และหนี้สิน หรือจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน หรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่า มีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง กรณี เป็นบุคคลตามมาตราหนึ่งร้อยสอง อนุหนึ่ง อนุสอง อนุสาม และอนุเก้า ให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อวินิจฉัย ทั้งนี้ให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีอำนาจพิจารณาและพิพากษาคดีของบุคคลตามมาตราหนึ่งร้อยสอง อนุเก้าด้วย มาตราหนึ่งร้อยสิบสี่วรรคสอง อนุสอง กรณีเป็น เจ้าที่ของรัฐยกเว้น เจ้าที่ของรัฐตามมาตราหนึ่งร้อยสอง อนุเก้า ให้เสนอเรื่อง ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อวินิจฉัย มาตราหนึ่งร้อยสิบสี่วรรคสาม ในการดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาตามวรรคสอง ให้นำความในมาตราแปดสิบ มาตราแปดสิบเอ็ดและมาตราแปดสิบหกมาใช้บังคับด้วย โดยอนุโลม พระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ที่คณะกรรมการปปช.กำหนดตามมาตรา ยี่สิบแปด อนุสาม กรรมการตามมาตรา สี่สิบสอง หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ผู้ใดจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบต่อคณะกรรมการปปช.หรือประธานวุฒิสภาแล้วแต่กรณี ภายในเวลาที่ พระราชบัญญัติประกอบ รัฐธรรมนูญนี้กำหนด หรือจงใจ ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่า มีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สิน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ